สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ ชีวิตปัจจุบันปิ๊บ รวิชญ์ยังดูดีในวัย ห้าสิบสาม ปี ย้อนกลับไปเมื่อสมัยอดีตต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพระเอกขวัญใจของใครหลายๆคนสำหรับปิ๊บ รวิชญ์ เทิดวงศ์หนุ่มหล่อมากความสามารถที่ตีบทแตกกระจุย โดยหนุ่มปิ๊บ รวิชญ์ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่อยู่ในวงการมานานมาก ซึ่งพักหลังนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าค่าตากันสักเท่าไหร่ และวันนี้จะพาไปส่องภาพปัจจุบันในวัย ห้าสิบสาม ปีของหนุ่มคนนี้กันค่ะ ปิ๊บ รวิชญ์ หรือแฟนๆละครรู้จักกันเป็นอย่างดีในบทอาจารย์เจนภพจากละครยอดฮิตแรงเงาทางช่อง สาม และได้เลิกลากับภรรยาสาวแพรวดรดาริการัฐพิพัฒน์ทายาทผู้บริหารมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ลดสถานะความสัมพันธ์เหลือแค่เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ หลังใช้ชีวิตคู่มาร่วมกันมานานกว่า เก้า ปี ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีข่าวการเลิกลาของทั้งคู่ออกมา ซึ่งนักแสดงหนุ่มออกมาปฏิเสธค่ะ แต่ยอมรับว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันจริง แต่ยังต้องปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งเราทั้งคู่ตัดสินใจเป็นเพื่อนกันและมีอิสระต่อกัน และมีลูกเป็นหลักในการดูแลให้ความอบอุ่น ปิ๊บ รวิชญ์กล่าว โดยทั้งคู่ได้เข้าพิธีหมั้นเป็นการส่วนตัว เมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเข้ารับพระราชทานน้ำสังจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ก่อนจะจัดพิธีฉลองสมรสพระราชทาน ณ โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัล เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก โดยใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมามากกว่า เก้า ปี และมีลูกด้วยกัน สอง คนคือน้องพิพวัย เจ็ด ขวบ และน้องเพชรพินวัย สี่ ขวบ ก่อนที่จะตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ทั้งนี้ไม่ได้เป็นเพราะสาเหตุบังเอิญแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะคุณพ่อปิ๊บ รวิชญ์ได้วางแผนเส้นทางการศึกษาให้แก่ลูกน้อยทั้งสองคนได้อย่างดีเยี่ยม คุณพ่อปิ๊บเห็นความสำคัญของภาษาอังกฤษเป็นอย่างมาก จึงส่งลูกๆเรียนโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งการเรียนโรงเรียนนานาชาติได้จำกัดสัดส่วนของนักเรียนไทยและนักเรียนต่างชาติ ทำให้เด็กๆมีโอกาสซึมซับสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษ ผมเห็นด้วยกับการส่งลูกๆไปเรียนซัมเมอร์คอร์สระยะสั้นในประเทศเจ้าของภาษา เพราะนอกจากจะทำให้เด็กๆรู้จักทักษะการใช้ชีวิตแล้ว ยังได้หัดช่วยเหลือตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักผ้าเอง จัดห้องนอนให้เป็นระเบียบ ตลอดจนวินัยต่างๆ อย่างเรื่องของการตรงต่อเวลาค่ะ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามทูเดย์ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ